กระเพาะปลาน้ำขันรสชาติของเราเนี่ยจะเข้มข้นนะครับคือเราใช้ไข่ไก่และเป็นหนังหมูแล้วก็มีไข่ถั่วงอกใส่เส้นหมี่มันจะแตกต่างกับกระเพาะปลาทั่วไป สวัสดีครับผมชื่อพงษ์เป็นเจ้าของร้านกระเพาะปลาน้ำขันนะครับที่บ้านเนี่ยขายกระเพาะปลาน้ำขันนี่มา50 กว่าปีเลยนะพี่สาวเนี่ยเป็นคนคิดสูตรแล้วก็ขายมาตั้งแต่สาวๆนะฮะอายุประมาณ20อ่ะตอนนี้จนถึงอายุ75แล้วครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีกระเพาะปลาเป็นหนังหมูเนี่ยนะครับเริ่มที่50 บาทกับ60 บาทแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดส่วนก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ที่35 บาทก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่เป็นแบบโบราณคือไม่ทรงเครื่องนะครับของเราเนี่ยเป็นร้านกึ่งๆอนุรักษ์นะเราขายแบบเก่ามาเนี่ยนานแล้วเราก็ไม่ได้ปรับไปตามปัจจุบันก็คือในเรื่องของการว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อกระเพาะปลาจริงหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ซึ่งอย่างเงี้ยจะหาทานยาก ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับหรือว่าเข้าซอยเทิดไทย 23นะเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ทางขวามือประมาณ10 เมตรถึงร้านเลยนะครับ